ไปกูบอกกันเลยกูคนนึงอะกูกูไม่ถึงกูแน่เลย มานี่มานี่ไม่ต้องไปยืนถ่ายแล้วมึงมานี่
งัวบ่มีแรง
หนึ่งสองสามเอ้ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ได้ล่างบอลเลยไอ้วันถึงล่างบอลเลย
อายุเท่าไหร่นะสามสิบปีเนี่ย
สามสิบกว่าแล้ว
ป่วย แก่
แก่ได้ทองมันเสียได้ของมันจะไม่แรง
แก่ดาทองเสียดานะ เลิกอยู่นู่น เข้าไม่ได้ ช่วยเหลือนะครับชั่วโมงกว่า โอเค
น้ำมาได้ก็จะออกจะพอไปเลย
ควายมันเป็นยังไง
มันแก่
นานยังที่อยู่ละกันมา
สามสิบกว่าปี
โอ้โหเดี๋ยวมาทำที่ปีแล้ว อืมตอนนี้ขายเท่าไหร่
แม่เก่าแม่แก่มันที่ขายมันเก่าแล้วก็เวทนามัน ก็เลยบ่ขายนะ
อืม ก็เลยเอามันไปเข้าลม
มันเขาลมมันมันนอนตากแดดตากฝนนี่มันหอบ มันก็พยายามจะลุกเนี่ยแต่มันลุกไม่ได้ ขยับได้ขาหนานิดนึงก็ออกมาเรื่อย มันจะลุกตามพวกตามหมู่นั่นนะ ลุกไม่ได้ก็เทปขยับมาเรื่อยขยับมาเรื่อย สี่วันนอน
อืมวันนี้ก็เลยให้กู้ภัยมาช่วยเลย
ครับ